สวัสดีครับ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบ ในคลิปนี้ก็มาทำโจทย์เลขาคณิตเกี่ยวกับพื้นที่นะ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแนบในวงกลมจุดศูนย์กลาง O นะ P Q R S ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ P Q อยู่บนด้าน C D นะ R S อยู่บนเส้นรอบวงของวงกลมนะ O E ตั้งฉาก P Q นะ O F ตั้งฉากกับ S R นะพื้นที่สีเขียวนะร้อยตารางเซนติเมตร ให้หาพื้นที่สีส้มอันนี้นะ อ่ะมาอ่านโจทย์อีกครั้งหนึ่งนะ ให้ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะพื้นที่ของสี่เหลี่ยม A B C D หนึ่งร้อยตารางเซนติเมตร P Q R S ก็เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยนะ P Q อยู่บนด้าน C D นะ R S อยู่บนเส้นรอบวงวงกลม ให้หาพื้นที่สีส้มมาเนี่ยนะ พื้นที่สีส้ม P Q R S นะก็จะเปลี่ยนเป็นนะโจทย์ที่นะเป็นสูตรทั่วไปเลยนะ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ความยาวด้าน A เซนติเมตร P Q R S สีฟ้าเนี่ยนะ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้วยความยาวด้าน B เซนติเมตร เดี๋ยวเราจะพิสูจน์กันว่านะ A เท่ากับห้าคูณ B นะวิธีที่หนึ่งนะใช้พีทาโกรัสนะก็มองหาสามเหลี่ยมมุมฉากกันนะ O F R นะ มุมนี้เป็นมุมฉากนะเพราะตั้งฉาก โอ อาร์ กำลังสองเท่ากับ โอ เอฟ กำลังสองบวก เอฟ อาร์ กำลังสอง โอ อาร์ คือรัศมีวงกลมนะ เอ บี A นี่ลากเส้นตั้งฉากนะก็ A ส่วนสอง ด้านนี้ก็ A ส่วนสองด้วยนะเพราะว่า เป็นนะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ด้านนี้ A นี่ก็ A ส่วนสองความยาวด้านนี้ก็ A ส่วนรูทสอง นะก็ใช้พีทาโกรัสหานั่นแหละนะ เพราะฉะนั้น โอ บี คือรัศมีวงกลมก็ A ส่วนรูทสองยกกำลังสอง โอ เอฟ นะ จาก O มา F ก็ครึ่งหนึ่ง A ส่วนสอง จาก E ไป F ก็คือ B อันนี้ก็ A ส่วนสองบวก B นะส่วน เอฟ อาร์ ก็คือครึ่งหนึ่งนะ รัศมีตั้งฉากแบ่งครึ่งคอร์ดเนี่ยนะ อันนี้ก็ b ส่วนสอง ย้ายข้างนะกระจายแยก factor นะ a บวก b ไม่เป็นศูนย์ a เท่ากับ ห้า บี นะ ได้เป็นสูตรละนะ วิธีที่สองเราจะใช้ทฤษฎีบทกำลังของจุดนะ power of point ข้อพิสูจน์ทฤษฎีนี้ไปดูคลิปหมายเลขห้าร้อยเจ็ดสิบได้นะ ในคลิปนี้จะเอาผลมาใช้งานกันเลยนะ เราจะมองว่านะ บี ซี เป็นคอร์ดนะตัดกับคอร์ด เอช เอช ที่จุด P นะ เอส พี นะแล้วก็ พี จี นะแล้วก็ จี เอช นะ มันมองเป็นคอร์ดสองคอร์ดตัดกันที่จุด P ความยาวนะดูความยาวแต่ละหน่วยนะ เอส พี B เซนติเมตร พี จี A เซนติเมตร ต่อไป จี เอช ใช้เหตุผลเกี่ยวกับสมมาตรนะตัวนี้ก็ยาว B เซนติเมตรด้วย อี บี ครึ่งหนึ่งนะความยาวด้านก็ A ส่วนสอง อี ซี ครึ่งหนึ่งความยาวด้านก็ A ส่วนสอง นะ เพราะฉะนั้นนะ B มา P ก็ A ส่วนสองบวก B ส่วนสองเพราะว่า E เป็นจุดกึ่งกลางด้าน พี คิว นะแต่ถ้า ซี พี ก็ต้องเป็น A ส่วนสองลบทิ้งด้วย B ส่วนสองนะ เพราะโดยทฤษฎีบทกำลังของจุดนะ บี พี คูณ พี ซี เท่ากับ เอส พี คูณ พี เอช บี พี นะก็คือ บี อี บวก อี พี ก็ A ส่วนสองบวก B ส่วนสอง อี ซี ลบ อี พี ก็ A ส่วนสองลบ B ส่วนสอง เอส พี B เซนติเมตร แต่ถ้านะ พี จี จี เอช ก็ต้อง A บวก B นะ ย้ายข้างมาแยก factor A บวก B ไม่เป็นศูนย์ A เท่ากับ ห้า บี มันวิธีที่สองนะใช้ทฤษฎีบท กำลังของจุดนะสนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูคลิปหมายเลข ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะ ทั้งสองวิธีนั้นนะนะจะให้ผลเหมือนกันนะสาขาฟิสิกส์บอกทำงานแล้วได้คะแนนเท่ากันนะได้งานเท่ากัน ถ้าใช้พีทาโกรัสจัดรูปไปแล้วเดี๋ยวก็มาที่นี่ได้ ถ้าใช้นะ ทฤษฎีบทกำลังของจุด เริ่มต้นที่นี่ย้อนไปเหมือนกัน นะแต่ปลายทางหรือว่าระหว่างทางก็คือ กระจายแยก factor นะแล้วก็ได้ A เท่ากับ ห้า บี มันสองวิธีแล้วนะ อันนี้มาดูว่าวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบ นะวิธีที่สามนะบอกตรีโกณมิตินะเก้าทีละเก้าก็แล้วกันนะ ทำไมนะ ดี เอ ซี สี่สิบห้าองศา บางคนก็ใช้เหตุผลว่า นะ เอ ซี เป็นเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็สี่สิบห้าแบ่งครึ่งมุมเนี่ยนะ บางคนก็ใช้มุมที่เส้นรอบวง ครึ่งหนึ่งของ มุมที่จุดศูนย์กลางนะเส้นผ่านศูนย์กลาง ตัดกันนะเส้นทแยงมุมตัดกันนี่เก้าสิบองศานะอันนี้ก็ครึ่งหนึ่งของมุมฉากก็สี่สิบห้า ต่อไปเรามาดูเหตุผลกันว่าทำไมมุม ดี เอ อาร์ จึงเท่ากับมุม ดี ซี อาร์ เอ อี อาร์ อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะ การอ้างแบบนี้ก็ใช้เหตุผลได้สองแบบก็คือ นะ มองดูสามเหลี่ยมรูปนี้นะ เอ ดี อี นะมุมนี้มุมฉาก อัตราส่วน เอ ดี ต่อ ดี อี ก็คือสองต่อหนึ่ง สามเหลี่ยม อี คิว อาร์ มุมนี้มุมฉาก อัตราส่วนนะอันนี้ B ส่วนสองอันนี้ B ก็แปลว่าอัตราส่วนนะสองต่อหนึ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสามเหลี่ยมนะ สองรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมคล้ายละ เพราะฉะนั้นมุม D A E กับมุม E R Q เท่ากัน นะมุมนี้กับมุมนี้เท่ากันแล้ว เอ ดี ขนานกับ คิว อาร์ เพราะฉะนั้น อาร์ อี เอ อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน นะพออยู่บนเส้นตรงเดียวกันก็แปลว่านะ คอร์ด ดี อาร์ รองรับมุมนี้ คอร์ด ดี อาร์ รองรับมุมนี้นะเพราะฉะนั้นมุม ดี เอ อาร์ กับมุม ดี ซี อาร์ มีขนาดเท่ากันทำไมนะ มุมนี้นะ อาร์ เอ ซี จึงเท่ากับ อาร์ ดี ซี ก็มุมที่รองรับด้วยคอร์ด อาร์ ซี เนี่ยก็เลยเท่ากัน มุมนี้เซตามุมนี้ก็สี่สิบห้าลบเซตามุมนี้ก็เลยสี่สิบห้าลบเซตาด้วย สามเหลี่ยมนะ สีชมพูนะ กับสามเหลี่ยม สีฟ้านะเรารู้มุมแล้วนะ สามเหลี่ยมนะ ซี อาร์ คิว มุมเซตาแทนของมุมนี้นะด้านตรงข้ามมุมหาได้ด้านประชิดมุมนะก็คือ B นะ ซี คิว ก็ A ส่วนสองลบ B ส่วนสองนะเหตุผลคล้ายๆกับวิธีก่อนหน้านี้นะ ได้แทนเซตาแล้วนะ สอง บี ส่วน A ลบ B สามเหลี่ยมสีชมพูบ้างนะ ดี อาร์ คิว นะแทนของมุมสี่ ห้าลบเซตาด้านตรงข้ามมุม B ด้านประชิดมุมก็ A ส่วนสองบวก B ส่วนสอง นั้น แทนสี่สิบห้าลบเซตาก็แทนสี่สิบห้าลบแทนเซตาหารด้วยหนึ่งบวกแทนสี่สิบห้าแทนเซตา แทนสี่สิบห้าองศาหนึ่งนะอันนี้ก็หนึ่ง แทนค่าแทนเซตาลงไป นะย้ายข้างจัดรูปพิชคณิตนะ A บวก B ไม่เป็นศูนย์ตัดทิ้งไป เสร็จแล้วก็ได้ A เท่ากับ ห้าบี เหมือนกัน อันนี้ตรีโกณมิตินะเก้าทีละเก้า การพิสูจน์โดยใช้ตรีโกณมิตินะแบบเก้าทีละเก้าแบบที่สองมาดูเหตุผลกันว่าทำไมมุมอัลฟาตัวนี้นะ มุม เอส ดี ซี จึงมีขนาดเท่ากับมุมนะ เอส บี ซี เราจะอ้างเหตุผลคล้ายๆกับ ในหน้าที่เจ็ดก็ได้นะ เอส อี บี อยู่บนเส้นตรงเดียวกันนะเพราะฉะนั้นคอร์ด นะ เอส ซี จึงรองรับมุมนี้กับรองรับมุมนี้มีขนาดเท่ากัน นะหรือจะใช้เหตุผลว่า เอส อี บี อยู่บนเส้นตรงเดียวกันโดยใช้ตรีโกณมิติบ้างก็ได้นะ สามเหลี่ยม พี อี เอส นะ มุม พี เอส อี แทน ด้านตรงข้ามมุมก็ พี อี ด้านประชิดมุมก็ พี เอส บี ส่วนสองหารด้วย B นะ เหลือหนึ่งส่วนสองนะ สามเหลี่ยมสีฟ้าบ้างนะ มุมนะ แทนของมุม ซี บี อี ด้านตรงข้ามมุมก็คือ ซี อี ด้านประชิดมุมก็คือ ซี บี อันนี้ A ส่วนสองอันนี้ A ออกมาหนึ่งส่วนสองเท่ากันนะก็แปลว่า มุมนี้กับมุมนี้เท่ากัน แต่นี้นะ บี ซี ขนานกับ พี เอส นะเพราะฉะนั้นนะ เอส อี บี จึงอยู่บนเส้นตรงเดียวกันเพราะงั้นก็อ้างได้เลยนะคอร์ด เอส ซี รองรับมุมนี้อัลฟารองรับมุมนี้อัลฟาด้วย สามเหลี่ยมสีเหลืองนะนี่มุมอัลฟาอันนี้มุมอัลฟา สามเหลี่ยมนะ ดี เอส พี แทนอัลฟาด้านตรงข้ามมุมนะ เอส พี หารด้วยด้านประชิดมุม ดี พี ตัวนี้ก็ B ความยาวด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็ก อันนี้ก็เหตุผลคล้ายๆก่อนหน้านี้แหละนะ ดี อี คือ A ส่วนสองนะลบทิ้งได้ B ส่วนสอง ได้แทนอัลฟามาแล้วนะ สามเหลี่ยมสีเหลืองนะแทนอัลฟาด้านตรงข้ามมุม นะ อี ซี ก็ A ส่วนสอง ด้านประชิดมุม A เฉยๆตัดกันแล้วเหลือหนึ่งส่วนสอง นี่ก็แทนอัลฟานี่ก็แทนอัลฟานะจับมาเท่ากัน แก้สมการได้ A เท่ากับ ห้าบี นะ มันวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ก็ แนะนำการพิสูจน์ให้เห็นนะมีวิธีอื่นอีกไหมมีนะ อันนี้แนะนำให้ดูสี่แบบนะ จะใช้สามเหลี่ยมคล้ายใช้ตรีโกณนะเลขาคณิตวิเคราะห์ก็ลองดู อ่ะมาทำโจทย์หน้าแรกที่ถูกถามนะ พื้นที่สีเขียวนะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีเขียวร้อยตารางเซนติเมตร A ก็คือสิบ เพราะฉะนั้น B ก็ต้องเป็นสองนะ A เท่ากับ ห้า บี ไง เพราะฉะนั้นพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสสีส้มก็ สองกำลังสองก็สี่ตารางเซนติเมตร นะอันนี้ก็ให้เห็นประโยชน์ใช้งานนะว่า พีทาโกรัสก็ได้ ทฤษฎีบท กำลังของจุดก็ได้ ตรีโกณมิติทำได้ทั้งสองแบบเพราะเวลาสอบจริงก็เลือกวิธีที่ถนัดวิธีที่ชอบนะวิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ สวัสดีครับ